สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมากิน ลูกผลไม้ป่าครับ นี่นะครับ ลูกมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่
Tak tahu.
ลูกอะไรเขาเรียกนะ ครับวันนี้มาเข้าป่าครับมาเก็บผลไม้ป่ากินกันครับ อร่อยครับเพื่อนๆ หวานเจี๊ยบเลย
Nah, banyak ke sini. Pagi ni kat rumah hak
เนี่ยเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าครับว่าคือลูกอะไรครับ
Belanda ya tanah.
ภาษากลางเขาเรียกลูกอะไรไม่รู้ เกล็ดมันเกล็ดงูเลยครับเพื่อนๆ ภาษาบ้านเราเขาเรียกอะไรอะวะปอยนะอยู่
Sagu, sagu.
ภาษายาวีเรียกลูกซากูครับ อร่อยครับเพื่อนๆ ครับดำๆนี่ไม่ใช่ว่ามันเสียนะครับ คือว่ามันสุกนะครับผมกินได้ครับ รสชาติก็หวานๆฝาดๆนะครับ ครับวันนี้มาทำสวนก็เลยเก็บ ผลไม้ป่ามากินกันครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมต้นของมันนะ อร่อย เต็มต้นเลยครับเพื่อนๆแต่ต้นมันสูงมากนะครับ ผมก็เลยเก็บลูกที่อยู่ข้างล่างครับมากินครับนี่ครับ ผลต้นของมันนะครับผม ดกเต็มต้นเลยครับ นี่ลำต้นมันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับลำต้น ครับ ฝากผู้รู้หน่อยนะครับ ว่ามันคือต้นอะไร มันคือลูกอะไรครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แวะมากินผลไม้ป่าครับ ครับผมหากเพื่อนๆพบเจอก็ เก็บมากินได้นะครับผม มันไม่มีเมล็ดนะครับ เนื้อหวานมากเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ครับเพื่อนๆเข้าป่าครับ เจอลูกประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ปอกเปลือกกินได้เลยนะครับ ถ้าว่าลูกที่สุกหน่อยนะครับผม มันจะนวลๆนะครับผมบีบได้นะ ครับอร่อยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมากินลูกผลไม้ป่านะครับผมยังไงก็ฝาก ไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ